ผมบรรยากาศนะครับผม หอมรวมครับ เต็งแชมป์ครับ หอมรวม ขอสัมภาษณ์นะครับ มื้อเช้านี้
พ้อพระ
มื้อเช้าพ้อพระนะ รถยางฮั่วเลยว่าซั่น
งานเข้าแล้ว
กำลังออกมาครับ บรรยากาศอาจารย์หลายๆ ท่านนะครับที่เพิ่นมาเยี่ยมมายามนะครับ พวกเฮาอำเภอนาจะหลวยนะครับ ภาพบรรยากาศงานแข่งนกนะครับผม ครั้งที่ 1 นะครับ ของอำเภอนาจะหลวยนะครับผม อาจารย์มาหลายๆ ท่าน จากสายเพนียดสายดินครับ มาหลายมากหน้าหลายตานะครับผมอาจารย์
ยอมเขาเลยเว้ย
ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้ปล่อยนะครับผม ก็รออีกหลายๆ ทีมงานนะครับผม ที่มายังบ่ทันฮอดทันถึงนะครับผม
มันพาเขาแห้ง
อาจารย์ละ นกป่าก็หลายๆ ครับผมอาจารย์พุ่น นกป่าก็ตีตะไลอ้อมอยู่มื้อนี้ครับ บรรยากาศนะครับผม เอาลงใส่เดิ่นนี่บ่สุดต่อหรอกนะนี่ ไผได้ก่อนหมู่ก็เอาแชมป์ไปเลยนี่
เอารับสุดท้ายซะ
เอาแบบ
เอาไว้ตอนแรก เอาไว้ตอนแรก
เอามัดเดียวเลยนี่ เอาลงเดิ่นนี่เบิดสุดตัวนี่เลยนี่ ไผได้ก็เอาแชมป์ไปเลยนี่ นี่นะครับผมอาจารย์ บรรยากาศนะครับ สายเพนียดก็มาหลายนะครับผม สายดินก็มาเยอะมื้อนี้ โอเคครับ เดี๋ยวถ้ารอลุ้นอีก ทีมงานเพิ่นกำลังมาบ่ทันฮอดนะครับผม เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนะครับผม ครับผมอาจารย์ นี่ก็เป็นทางด้านอาจารย์ทางอำเภอตาลสุมนะครับผม สายเพนียดนะครับ จวดๆ
รับซุปเปอร์สตาร์อาจารย์เลย
มาเบิ่งกัน มาเบิ่งไอ้นกเจ้าภาพนะครับผม คู่ขวัญไทแขกอยู่นี่นะครับผม จักหน่อยก็บินลงน้ำนะครับ เจ้าหอมรวมนะครับ เต็งแชมป์นะครับผม เบิ่งนำกันครับผม ฟิตแฮงว่าซั่น เจ้าหอมรวมครับ ผลเป็นไงพี่น้อง ผลงามบ่ครับ เจ้าหอมรวมเต็งแชมป์นะครับผม ผลบักอย่างงามนะครับผม <laughs> ผลเกือบลงหนองสานะครับ <laughs> เจ้าหอมรวมนะครับ เจ้าของเจ้าหอมรวมเมาเหล้านะครับ ไปบ่ได้แล้ว ตอนนี้เอานกใส่ไว้นี่เบิดมื้อเลยครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เจ้าของเจ้าหอมรวมนะครับ ตอนนี้เจ้าของเมาเหล้านะครับ ไปบ่ได้นะครับ เอาใส่ไว้หม่องจุดรวมเลย ฮอดมื้อแลงครับ ลักเดียวพอ กินเต็ม
โอ้ คันได้นกนี่บ่เอาดอกนกเขาข่อย จะไปลาบ
คุณพ่อ มื้อนี้มีความมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอ้ย บ่อยากเว้าดอก
เฮ้ย
มันจังได๋ล่ะ มัน
ฮู้ๆ กันอยู่แม่นบ่
ฮู้ๆ กันอยู่ เว้าหลายมันเจ็บคอ
มามามาพี่น้อง ซอยจุครับ ซอยจุ
เอิ้นเพิ่นมา มาเลยครับ มากิน
ซอยจุ ซอยจุ
แมงไม้
กาแฟเด้อพี่น้องเอ้ย กาแฟ กาแฟ น้ำฮ้อนแล้ว น้ำฮ้อนแล้ว มาอีพ่อ กินกาแฟซะก่อนจั่งไป โอเคครับผม โอ้
มาเลยครับ มาเด้อ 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 มา
อาจารย์เจมส์สายรอเละมาฮอดแล้วครับผม
พี่น้องมันจะไกล บ่ไกลกินคือเก่าน่ะ
มื้อนี้อาจารย์เดชว่าขออนุญาตหยุดอัดเฟืองมื้อหนึ่งนะครับผม มากินแห้วทั้งอำเภอนาจะหลวยซะก่อนว่า
มาเนี่ยกล้วยมื้อเรานี่ ขึ้นไปขึ้นมากล้วยตายกะซ่างมันเถาะนะ
วนคุยผู้เดียว คุยนำกันเหรอวะดิ
คุยนำกัน
เออ กูบ่ได้ตัว
เอาไปได้เลยนี่
ก่อน มีความมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับมื้อนี้
อัน 00 เปอร์เซ็นต์
แบบไหนดิ
เดี๋ยวอันขออนุญาตนี่เด้อ
ว่าได้ครับ
สิอ่านคาถาปราบเจ้า
ว่ามาเลยครับ
อเมตตจาสัพพโรกัสสมิงมะนะสัพพะวาเยอปริมาณังอุด แล้วที่เจ้ามื้อนี้
คุณพ่ออย่าลืมนะครับ รางวัลได้แล้ว 500 นะครับ คันได้แล้วครับ
โอ้ย จังซานสิบริจาคเจ้าที่นี่แล้ว 1,000 ก็บ่เอา ลูกพ่อผมซื้อแพง
ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
1,000
ได้แล้ว 500 ครับ
ได้แล้ว 500 คันได้แล้วนี่ก็ได้ 500 ก็เหลือ 500 เท่านั้นตัวค่านกบัดนี้
แม่นอีหยังก็สร้างเมีย ผมบ่ได้แพงเท่านกเลย บ่ได้อุ้มทุกมื้อปานนี้
คุณพ่อจากอำเภอตาลสุมนะครับผม สายห้าอีกผู้หนึ่งนะครับ
มาก็บ่ค่อยม่วนดอก ถืกอีอยู่เฮือนมันจมไห้ คันบ่ไล่ก็ได้ย้อน บ่ไล่ย้อนอีอยู่เฮือน
มาแต่อันเท่าใดก็พอ จักทุ่มก็มา
บ่ได้นอนเบิดคืน มาอันบ่ออกจากเฮือนตั้ง 4 โมง โอ้ย 4 ทุ่ม แล้วมาฮอดจุดหมายนี่คือตี 3
หมู่ บัดนี้หมู่ มาถามหมู่จนฮอด 2 โมงบ่บัดนี้
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
มาถามหมู่จนเมื่อย คันแม่นบ่ไล่นกก็ย้อนเมื่อยเพราะหมู่เจ้า
ใครแน่แต่ได้กินซอยจุแล้วเนาะพ่อเนาะ
บ่ว่าฮอดกาแฟพร้อม ปีหน้าสิมาแต่เลิก เลิกกว่านี้อีก
ปีหน้ามาถ่าตั้งแต่เมื่อวานหนู
ปีหน้าสิมานอนคืนถ่าอยู่พี้ ตัวแต่เรื่องนี้ได้ สมมติว่าเดทให้10 นาทีแม่นว่า
ครับ
เกิดว่าเศร้า30 นาทีหรือ40 นาทีก็เป็นไปได้นะเพราะว่าผมสิใส่คนหนึ่งมาทำทายเห็นนั่นนี่นี่นะ
มา
เดี๋ยวอีกหาคนตอนลูกเสยอย่างสนะได้บ่
เนี่ยนั่น
อันนี้ผมบอกว่าตัวไปก่อนอะไรนี่
เพราะว่าเปิดที่สไตล์ให้แล้วครับบ่แยกประเภทคือเรียนได้บ่เกิน10 นาที
นกถือมีเฮ็ดจังได
นกเถือกนี่ถ่ายคลิปวิดีโอยืนยันครับ
รหัสกาไอ
บอกมือความว่า
แม่นครับ
ครับผม
เพราะว่ามือมันมีในวิดีโออยู่แล้วครับมีเวลาอยู่แล้วบอกบอกมือก็ดี
เพราะว่า พี่หลวงตัดเลยตั้งไว้มันเลยว่า
โอ้ยตั้งไว้ถือเข้าไปถ่ายตอนเฮายางเข้าไปเอานกนี่ แมนบ่ต้องไปตั้งยังไงก็ได้เอาแต่ตอนเฮาเข้าไปเอานกนี่
สามเครื่องเลย
17ครับ
วิดีโอนี่ที่เอาเฉพาะหน้ากล้องนะครับ เอาพวกในแอปใน Messenger บ่เอาเอาแต่เฉพาะหน้ากล้องวิดีโอ ครับ ครับเปิดในกล้องมีอยู่ในหน้ากล้องวิดีโอเลยครับ แมนเพราะว่าคันเอา Messenger นี่ส่งมาใส่ก็ได้นะครับ มันสิได้
ไปเลย
โซเชียลกันมันยาก เพราะว่าเปิดกับฟรีสไตล์แล้วต่อหยังก็ต่อต่อกิ่งต่อในน้ำต่อดินต่อทั้งโพนต่อได้เบิดครับขอแต่มีเฉลยมา
อย่าเว้าเดือกปานนั้นเถอะ อันเว้าตั้งแต่ซ้ำว่า
ถ่าย
ตัวเองนี่ถ่ายได้หยังก็แล้วแต่
อีพ่อถ่ายเป็นบ่ล่ะพ่อ
ฮะ
ถ่ายคลิปเป็นบ่
ก็เพิ่งเป็นเมื่อกี้นี่คนจะได้เงินเจ้า เมื่อกี้ก็บ่เคยหัดจักเทื่อก็ให้คนอื่นเพิ่นหัดให้สำรอก
เอาล่ะไปนำกันก็เฮ็ดบ่เป็นไงผู้ไปนำกันเฮ็ดให้ก็ได้ดอก
ฮะ
ให้ผู้ไปนำกันเฮ็ดให้ก็ได้กันเฮ็ดบ่เป็น
พอเอานกร่วมกันเฮ็ดจังได
อีพ่อผมแนวเมืองไหนอีพ่อล่ะคือสิบ่แม่นขี้โกงบ่นั่นเนาะผมว่า
จะไปหาเว้าเสียชื่อตามสุมเนาะ
เว้าม่วนเด้อ
สมมาแต่3 ทุ่มเลยเนาะ
มันโหละเดียวซะกันเลยเนาะ
คนเฮาคันถ้าสิเอากันจังซั่นบ่แกล้งอ่านบ่แกล้งต่อสงปานนี้ดอก
ครับผม
เข้ามากันม่วน
โอเคครับ
สำโรงหน้าท่มครับ
ไปบัดนี้กินข้าวกินน้ำกินกาแฟแล้วก็เดินเดินสายได้บัดนี้ เดี๋ยวพวกที่เพิ่นมายังบ่ทันฮอดผมก็จะถามเพิ่นอยู่นี่ล่ะ
ร่วมเนี่ยร่วมเนี่ย
ๆอยู่ไรคันบ่รอก็ถือว่ากล้องเจ้าบ่ดีเด้อมื้อนี้
ก็นั่งลงเนี่ยผู้อยู่ข้างหลังเพิ่นบ่ได้เห็นเนี่ย
ไปเวลาจัดให้เสื้อ
เอาบ่ครับ
เดี๋ยวเด้อ
นำด้วยนะครับลูกพี่
เอาให้มันได้นาทีเด้อ
ใช้วิดีโอมันตัวใดล่ะปลามัน
โอ้ย
เจ้ากันมันกี่ไร่เองพอเนาะ
โอ้นี่เห็นได้แล้ว
ว่า
เอาภาพนี้จากหมู่แล้วมันเอาภาพนิ่งเด้อมันเสียหากันหลาย
เอาแล้ว ครับผม
โอเคแล้วบ่ เอาซั่น เอาให้รอแล้ว
เดี๋ยวเอาภาพนิ่งก่อนมัน
เอาตายที่มันปุ่มมือมันลอยแล้วนี่
เว้าน้ำเนี่ยที่
ว่า
บ้านผู้ไทยก็ได้วิดีโอ
เอาว่ามันเขาเบิดทุกคนอยู่บ่เนี่ยเขาบ่เบิดก็ถอยออกไปข้างหลัง
เบิดอยู่ มาถูกครั้งที่หนึ่งนะครับผม ทีมงานก็ผู้พ้นออกไปก่อนแล้วก็มีนะครับผมผู้อยู่กับท้ายไป ผู้บ่อยู่กับบริท้ายน้ำมูเด้อถ้าท้ายมือแรงกันเลยนะครับผม โอเคครับผมก็จะปล่อยให้ออกลาดเฉลยกันแล้วนะครับผมอาจารย์ ยกคอน กด เบ
ห้ามคิวโอเดมัส
ย มีแต่ผู้รอๆนะครับผมอาจารย์โอเคครับผมไปรอลุ่นมือแรงกันครับผม
เอาโดยเฉพาะพ่อผู้เดียวรอกมูลบ่
เมียน
ไม่เอาไม่เอา
ครับผมอาจารย์ งานต่อนกเขาใหญ่อำเภอนาจะหลวยครั้งที่หนึ่งเฮาก็จะ หาลายสีแล้วนะครับผมกลับมาร่วมกันทุกคนแล้วนะครับผมแชมป์ก็จะเป็น3แต้มนะครับผม ที่2 2แต้มนะครับผม ที่3 1แต้มนะครับผมแต่ว่ากันยังบ่ทันแล้วครับดอกพี่น้องเดี๋ยวมีการจับฉลากกันเกิดขึ้นนี่นะครับผมเพราะว่าแต้มมันเสมอกันนะครับผมอาจารย์เอาพี่น้องมาชมการจับฉลากของ ไอ การจัดการแข่งขันครั้งนี้กันได้เลยครับผม
บางแดดไว้นกเฮาที่มันสิเหลื่อมตาบ่เห็นเขา
ต่อไปจะเป็นการชิงบัลลังก์กันนะครับระหว่างลูกพี่กับลูกน้องนะครับผม ระหว่างลูกพี่เซียนเกมนะครับผมลูกน้องเซียนเตี้ยนะครับผม เจ้ามาติเนสกับเจ้า6 4เอียวนะครับ จะชิงที่สองกันนะครับผมเพราะว่าเฉลย2แต้มทอกันนะครับผม
มือเส้นเกมคู่กันเลย
เอาตัวได้
เอาเล่นกันอยู่บ่นี่
ตัวได้คู่ก่อนตัวนั้นได้ที่สอง
ขวามือนี่ฝั่งขวามือจะเป็นเจ้ามาติเนสนะครับผม ซ้ายมือจะเป็นเจ้า6 4เอียวนะครับผม
เอาออกจากกล้องกันครับจังว่า
ลักๆไว้
โอ้ยหกสี่เอาคู่ก่อนแล้วคะแนน
เอาขึ้นเลย
อ้าวหนึ่งสอง
สาม
เบ้ย
ก็มองนี่เดียว
หกสี่เอาคู่ก่อน
คือประเดิมพันกันก่อน
เสียงแดดด้วย
หกสี่เอาคู่ก่อน
ไปกันพูด
ไกลดอกสีลำจัง
ตัวนั้น
คู่เด้อตัวคู่เฝ้าคู่เด้อ
ตัวนี้พวกคู่เด้อจ้าเตี้ยแท้ละ
แมนจัดเตี้ยเด้
แน่นอนเลย มันจะกินหนีที่เพิ่น
หันหน้าหันหลังว่าเสียนเตี้ย
เสยเป็นม้าตดทั้งสองตัวนะครับผม
เอาตัวคู่อยู่แล้วตัว
คู่แล้วบอกนั้นมาอยู่แล้วควงเขาควงเขาละทาน
เห็นเขาบ่หันหลังใส่บ่มอน
ตัวนี้ย่านจ้อยเลย
หันหลังใส่เขาถือคุย
บ่คู่พ่อโต
มันสิคู่ทั้งหลัง
เป็นนกบานนอกนะครับผมบ่เคยเห็นคนหลายนะครับ
เอานำหนึ่งสิบคันไม่ได้จับสลากเอาครับ
โอ้ยจ้าเตี้ยคู่คนละแม่มาบ่
เฮ้ยหกสี่เอาคู่ก่อนกันแนวนี่
เอา
บางนั้นมันสิคู่คนเดียวนี่นั่นมันสิคู่คนแต่บางนั้นเดียวนี่
โอ้ย
ถ้าบ่คู่ก็จับฉลากเอา
จับสลาก
ไปจับฉลากเอาครับผมมันบ่คู่ครับผมอาจารย์เอาไหมจับฉลากบัดนี้
จับสลากจับสลาก
เอาต่อไปจะเป็นการจับรางวัลที่สองกับที่สามนะครับผมให้เกียรติพี่น้องทางไกลจับก่อนนะครับผมจากอำเภอตาลสุมนะครับผม
เบอร์เดียวครับ
จับได้ไม่เลขใดก็ได้เพียง
เฉลยสองแต้มทอกันนะครับผม
จับสนากล่อง
มาเลยที่เลย
เจ็บไปเลยศูนย์ ไปเลยใบแดง
ก็เปิด
เอาพร้อมแล้วบ่เอาพร้อมแล้วเปิดเลยนะครับผม
ที่สอง
อาจารย์เตี้ยที่สองนะครับผมอาจารย์เจมส์ที่สามครับผม
แพ้หุ่นเขาครับผม
พี่น้องทางไกลบ่ได้ที่เลยว่าสองแต้มเท่ากันนะครับผมเพื่อว่ากับนกเพิ่นกับจวดข้อมือครับ มันๆทุกโตนะครับผมอาจารย์
เงียบเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง
เอามอบถ้วยบัดนี้
เอารายการต่อไปจะเป็นการมอบถ้วยรางวัลนะครับผม มอบที่สามก่อนมอบที่สามก่อน
เอาอย่างนี้แม่
ล่องแล้ว
ขอเรียนเชิญท่านรองนายก องค์การบริหารส่วนตำบลโนนสวรรค์อำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีมอบรางวัลนะครับผมรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่
อันดับสาม
รองชนะเลิศอันดับสองนะครับได้แก่เจ้ามาติเนตเนตเนตของเซียนเจมส์คอยเสียค้างนะครับผมเจมเมียน้อยนะครับผมลูกศิษย์ผมเองนะครับผมสายเซิงมิวสิกมาแล้วครับ โอ้สายเซิงเขาได้สองรางวัลเด้อดิเด้อทีมงานสายเซิงเขาเนี่ย
โอ้ยได้จับภาพเลยสองรางวัล
โกงเขาประจักษ์ดูเว้ย
โอ้ยเอานก
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่เจ้าหกสี่เอียวของเซียนเตี้ยนะครับผมสายเซิงเหมือนกันนะครับผม
แพ้หุ่นเขาครับผม
รองชนะเลิศอันดับสองนะครับผมเจ้าหกสี่เอียวนะครับผม ต่อไปจะเป็นรางวัลชนะเลิศนะครับผมจากอาจารย์ ซื้อจะได้ก่อนครับ อาจารย์สุวิทย์นะครับผม จากนาสวงนะครับผมซื้อนกซื้อหยังครับอาจารย์ เจ้าเพชรลุ่งจากอำเภอนาสวงนะครับผมที่หนึ่งนะครับผมสามแต้มขาดลอยนะครับผม
ไอ้มั่วแต่ส่วนนก ไม่บ่ได้ดู
ครับผมขอเสียงปรบมือให้แชมป์นะครับผม เดี๋ยวโอ้เนี่ยจะฟ้าโอ้ย รางวัลน้ำจับ
โอ้2,000
เดี๋ยวนั่นตัดออกเลยเด้อเดี๋ยวนั่น
อ้าวมอบพร้อมเงินพร้อมถ้วยรางวัลและเงินรางวัล 2,000 บาทนะครับผม จุดจวดครับผม เอาที่สอง 1,500 บาทนะครับผม
ให้ได้เสียเทียบเลย
เชียเตี้ย
เสีย
มอนี่เด็ดรองชนะเลิศอันดับสองมอนี่มารองชนะเลิศอันดับหนึ่งมา
จับสลากกับแพ้หุ่นเขาเนาะ
โอ้ย
ยกคู่คู่อีกคู่บดนะ โมโหเนาะก็รอได้เนาะ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับผมถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัล 1,500 บาทครับผม เจ้าหกสี่เอียวครับ จัดให้นะครับผม โอเคครับ ขอเสียงปรบมือหน่อย
เบิดแล้วบ่
รองชนะเลิศอันดับ 2 ครับผม ได้แก่มาร์ติเนสกับถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัล 1,000 บาทครับผม จุดจวดครับ ครับ รายการต่อไปเฮาก็จะเป็นการจับฉลากหางบัตรนะครับผมอาจารย์ ของรางวัลเฮาก็มีหลายอยู่ครับผม
เอาหยังก่อน
มีกระต่าหมากนะครับผม ไปให้แม่บ้านอยู่บ้านนะครับผม
จับมาทุกคนบ่
เอาชานก่อน
ผู้ใดรางวัลมันต้องจับบ่
แม่น
แม่นอยู่ ได้รางวัลแล้วเนาะ
โอเคครับผม
ได้เงินแล้วเนาะ ได้ถ้วยพร้อมเนาะ ต้องจับ
พวกแค่วก็
ให้เสียบแล้ว
มาจับเบอร์แรกซะก่อน
เบอร์แรกมันสิมีชื่อหันชื่อผู้ใดก็
แม่น
อันนี้เดี๋ยวบอกของรางวัลก่อนนี่บอก
ชาน ชานครับ
ชานครับผม เบอร์แรกครับผม ชื่ออาจารย์ท่านใดก็ออกมารับนะครับผม
มันเอาเสียวมา มันถ่ายคน
คุณพ่อสนองครับ คุณพ่อสนอง
คุณพ่อสนอง เอ้ย
โอ้ ได้ชานบาดนี่ ได้เล่นนกบิน
เอานกออกจากพะเนียดมาใส่ชานด้วยพ่อบัดนี้
โอ้ย
อ้าว
ต้องได้หัดเอานกต่อดินได้บาดนี่
รางวัลต่อไป
นกเนียด เอาให้ไว้เฮือนบาดนี้
รางวัลต่อไปเป็นยาบำรุงนะครับ
ยาบำรุงไอ้กึก
แม่นนี่คือ คนกินย่างเดาว่าซั่นนะเจ้าว่า
วันที่ 14
ซุ้มเพชรอุบลครับ
ซุ้มเพชรอุบลครับ ซุ้มเพชรอุบล ไปเอายาคึกเลยครับ ซุ้มเพชรอุบล
สร้างคึกแท้
คนกินได้นกกินดีนะครับผม เพชรอุบล โอเคครับ
ลมมานาอยู่บ่ หรือว่านก
รายการต่อไปจะเป็นคลื่นครับ คลื่น คลื่นมีอยู่สี่รายการ เอา เสือมีอยู่ 10 รายการ เสือใส่ไปเชือกนะครับ
อุ้ย หล่นมันไหลหมู มันไหลหมู
สุพรครับ สุพร
ผู้ใดคุณพ่อสุพร
คุณพ่อสุพรครับ
สุพร คุณพ่อสมรบ่
สมรบ่
คุณพ่อสมร
คุณพ่อสมร
คุณพ่อสมร คุณพ่อสมร
พ่อมาเป็นพ่อ
เล่นดินคือกันบาดนี้
เอาเบิดเลยเฮานั่น
ขายต่อหน่อยนึง
โอ้ย
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
นั่น มาทันจัง
โอเค ไล่
ขึ้น
เอาเป็นเสือบ่เนาะ เนาะ
เอาขึ้นไปสี่เลยก็ได้ เอาขึ้นอีก มันสิบ่ฮอดข่อยได้บ่ติ
คือได้ที่พี่น้องทางไกลโต พี่น้องใกล้ๆนี่
พ่อเซียน
เฮ้ย หอมรวมครับ หอมรวม
ร้อย ร้อย ร้อย
โอเคครับผม
ร้อยหนึ่งเด้อ
ไปเฮ็ดบ่เป็น
เจ้าเห็นหยัง
เอามาร้อยหนึ่งอะ
ยังอยากได้อยู่
พัทละฟาร์ม
เออ
สมใจเลย
ให้มันเอาไปหลายๆเดี๋ยวขึ้น
อย่าขอ
โอเคครับผม
นะเจ้านาว่าสั่น
ติดตัวสายเสื่องมาได้เลยครับ พ่อศักดิ์สยาม
พ่อศักดิ์สยามพวงชมพูครับผม
โอ้ย ลูกดินแล้วบ้าน ร้อยคนเล่นลูกดินอยู่
โอเคครับ ต่อไปจะเป็นรายการเสือเสือจักตัวนั่นเอาขึ้นแน่น เสือใส่ไปเสื่องนะครับ เพราะว่าเสือซ้ายเสื่องนะครับผม
ยี่น้อยนั่นเสื่องหนู
จัดไปแล้ว
พ่อเอียงนี่ พ่อสม
สมหวัง
สมหวังบ่
สมหวังโสเพียรแม่นบ่
แมนแมนครับสม
โอ้ บ่ได้แล้วก็เอาเสือนี่ละพ่อ
เสือเสื่องบ่
แม่นครับผมโอเคครับ <laughs> ได้วัดทุกอย่าง
โอ้มาไกลผมหัวอยู่ว่าไกลมาเลย
ไปก็ได้เสื่องครับอย่าถึงเสื่องนะครับ
คุณพ่อศักดิ์
คุณพ่อศักดิ์คุณพ่อศักดิ์โอ้
โอ้ยหวานเถอะเอ้า
ครับผม
ปลอบใจ
ต้องเว้นก็ได้เลย
โอเคครับ
ฝนตกฟ้าห้องได้เบิด
ว่าแต่ใส่ว่าติ
อันว่าจะใส่เสื่อง
พ่อแขกเมืองอำนาจ
โอ้ โอเคครับผม
แจกนกบ่ ครับสายเชิง
เซียนออฟสายเซิง
โอ้
นอนนับเลยนอนได้เสื่องเสื่องเดียว
เสือสีแดงจะขึ้น
โอเคครับ
ก็ลูกไว้บ่
ใส่เสื่องเอาไว้
ได้เสื่องอย่างเดียวอ่ะ
เป็ดเป็ด
เซียนเป็ด
โอ้เส้นเป็ดเจ็ดกุกนะครับผม
นกเราหวานว่ามันไกลไปหรอกหวาน
เดี๋ยวจะเฝ้า
ต้องหอยเป็นเหนียอยู่นี่
แมนแมนครับ
โอเคครับ
ขั้นวันไกลเป็นคน
บุกลายโหดบอก
ไอ้ก็กัน
เดี๋ยวใจ
เอ็ดแวร์มาสิคือว่า
โอ้ สมแบ้สมแบ้สมแบ้
ห่วยพ่อจับผมไม่ได้บ่ได้เสื้อน้ำเขาเลยไม่ได้เสื้อ
บ่ได้เสื่องได้บ่ได้เสื่อง
คนหน้าคนหลังอยู่เลย
แต่เจ้าของผู้จับยังบ่ได้น้ำหมูเนาะ
ก็ไม่ได้ใส่ซื้อลง
พ่ออุงบ่นี่
พ่ออุง พ่ออุงพ่ออุงครับผม โอเคครับ
ไปสองเดียว ครับจนหอดตุ่มหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวแรกจะที่ตัว
ก็ได้เก็บ
แมงแมงจ้าอีหยัง
แมง
มิงจ้า โอเคครับ
โอ้ยได้ตายได้เฮ็ดเวียกเลยเทื่อ
ได้ใจเสื่องอยู่เลย
เดวิดครับเดวิด
เดวิดเบคแฮมครับเดวิดเบคแฮม
เพชรลุง
โอ้ยเอออาจารย์สลาพอดีที่หนึ่งไปแล้ว จับอีกจับไหมบ่นี่
มันเศร้าคันแล้วแต่ว่ามันจับไป มันหันเอ็กซ์ที่ แม่มัน ย่างไปแดดมันแหย่งเห็นหาง
พ่อกล
พ่อคนพ่อคน
พ่อกล โอ้ โอ้ได้เกือบทุกคนอยู่ตัวนี่ โอเคครับ
คันบ่
ตัวสุดท้ายไปสิเสื่อง
ข้างนี้เอาไม้จับอีกนั่นน่ะ
มันบ่ว่า
เกิดแล้วตัวสุดท้าย
บ่เอาเขาบ่เดียว
เออไปไหนดิ
หาวอดวอดอยู่บ่เอาเขาดิ
ว่าชอบไป
ได้เสื่อง
สอลั่นยาง
ต้องไป
โอ้ย
เอาสิใส่ผู้ไม่ใช่ครับ
เอามาเพื่อให้พี่น้องทักไกลเอา
ทางไกลเพิ่นห้าถือ
เอาไป
ได้เสื้อผู้สุดท้ายพอดี
จะเอะ
เด็ดเด็ด
พ่อเดชครับพ่อเดชเออ
ได้พ่วงพัด
โอเคครับ
ไปกัน
นี่เด้อีหยังสันนี่
เดี๋ยวไปเลย
เป็นการเสร็จสิ้นพิธีนะครับผมอาจารย์
ถ่ายรูปร่วมกันก่อน
มาเขาถ่ายรูปพี่เขามาห้อมพี่เอาห้อมพี่
เอาอยู่ขยายให้ไปไปกินหมู
มอบรางวัลเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม เฮ้ย
เสียสติ
เชิด
เป็น
เชิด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 
เป็น
เชิด
สำโรง
เชิดเชิด
แต่ก็ไปเบิดควง
เชิด
เมื่อเห็นน้องควงคนอื่น
เชิดเชิด
แสนละทมคมคืน
เฮ็ด
นอนกลางคืนหน้าใดออกคอย
เชิด
อ้าว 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 ยกโป้นะครับ
สมเด็จมหาสายเซิงอยู่ดอก โอเคครับ
เรียบร้อย
แท็กกันได้เด้อครับเด้อ
เป็นการเสร็จสิ้นนะครับผมพี่น้อง ครับผมคุณพ่อ ครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆนะครับคุณพ่อ
เดี๋ยวให้เจ้าเอาอยู่
เดี๋ยวปีหน้า ปีหน้าเอาเด็ดกว่านี้เนาะ
เอาปานนั้นอยู่บ่ เอาจักเดือนหนึ่งไปนั่งเจอกัน
เนอะ
จัดใหม่
อย่าแก้มือแห้งแล้วว่าซะ
ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สุขุสุขคนนะครับผม
เดี๋ยวเอาปีละรอบบ่หมู่เฮานี่
เดี๋ยวเบิ่งอากาศก่อนครับคุณพ่อ
ว่าก็อากาศต่อไปนกดีในแพนกแม่สาวได้นกใหม่
คุณพ่อรายงานตัวเลย คุณพ่อชื่อว่าคุณพ่อหยังเนาะครับ
สมหวัง สุพิษ
สมหวัง สุพิษ
สมหวังนะ ไม่ใช่ผิดหวังนะ
จากอำเภอ
ตาลสุม สำโรง อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี
จัดไปครับผม
ฮะ
ฝาก FC พี่น้องสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินเฮานะครับผม ฝากเนื้อฝากตัวให้คุณพ่อพร้อมนะครับผม คุณพ่อสายห้านะครับผม สำหรับทีมงานอำเภอตาลสุมนะครับผม จากจุดจวดนะครับ สายพะเนียดนะครับ นกเพิ่นหมานแฮงครับมื้อนี้ ว่าสิเอาแล้วก็บ่ได้อีพ่อเพิ่นว่า
เอาขออ้อนวอนให้พี่น้องทุกท่านทุกคนเด้อ ประสบแต่ความสุขความเจริญ เจริญรวย อายุวรรณะสุขะพละ ตลอดปฏิภาณธนขันสมบัติ เดินทางด้วยความปลอดภัย ให้เราหายอยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง
ครับผม จุดจวดครับผมอาจารย์ครับ สำหรับงานมหกรรมการแข่งขันต่อนกเขาใหญ่นะครับผม ของอำเภอนาจะหลวยครั้งที่ 1 ก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับผม ก็พวกเฮาชาวทีมงานสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินก็จะขอลาพี่ลาน้องไป ณ โอกาสนี้นะครับผม แชมป์ 3 แต้มนะครับผม รองแชมป์ 2 แต้มนะครับผม ที่ 3 ก็ 2 แต้มนะครับผม โชว์ถ้วยแน่อาจารย์ มันก็เกินไปแล้วนะ ทีมงานสายเซิงเฮานี่จัดไปสองรางวัลนะครับผม รางวัลที่ 1 กับรางวัลที่ 2 นะครับผม ทีมงานสายเซิงนะครับผม แต่ว่าสายเซิงผู้นี้เหี่ยวนะครับผม
เหี่ยวจังได้
ครับผมอาจารย์ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
เดี๋ยวไอ้
ทางคุณเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ บ้านไกลไปก่อน
ครับผม อ้าว ก็สำหรับมื้อนี้ก็งานก็จบไปด้วยดีนะครับผม สำหรับทีมงานสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินเฮามื้อนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไป ณ โอกาสนี้นะครับผม โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะครับผม สำหรับงานมหกรรมแข่งขันต่อนกเขาใหญ่ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม โอ้ย ที่ 1 กับที่ 2 ลูกพี่กับลูกน้องนะครับผม